เอาวิ่งแค่พันเดียวสิพอกินมื้อหนึ่งกับพันกว่าบาทแล้ว
โยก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 นะฮะกำลังหันหน้าไปที่ กองเสบียงเนาะด้านโน้น พ่อพายกำลังเล็งๆกล้วย หรืออ้อยอยู่ไม่รู้นะ กำลังเล็งๆอยู่นะฮะ โยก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 นะฮะ นี่คือเบื้องหลังของพ่อพรายนะฮะ
หวยมันหลายตัว บอกผมก็ตื่นหัวก็ผมก็ตื่นตัวครับ
ถ้าถ้าศูนย์เจ็ดนะไม่ทองถ้าศูนย์เจ็ดนะ มีเฮ
ถ้าศูนย์เจ็ดนะ
อืม เก้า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 